วันนี้มาพ่นปุ๋ยทางใบ พ่นปุ๋ยมัน มันเดือนสิบสองนะครับปลายเดือนสิบสอง พ่นปุ๋ยมา ครบ รอบที่สามนะครับ มาพ่นปุ๋ย รอบที่สาม พ่นปุ๋ยทางใบปุ๋ย ปุ๋ยฮอร์โมน ปลูกดินก็แห้งๆคิดว่าจะไม่เกิด แต่ก็เกิดดีนะ พ่นปุ๋ยทางใบ พ่นแล้วก็พ่นทางใบ เอาละอองนะครับ ปุ๋ยฮอร์โมน บรรยากาศกำลังแดดกำลังออกพอดีเลย แสงแดดกำลังออก พออุ่นๆ ไปพ่นรอบที่สาม เพราะว่าหน้าแล้งเรา เราให้ปุ๋ยทางดินไม่ได้เราก็ให้ทางใบ มันจะได้เจริญเติบโต พ่นเป็นระยะระยะ ระยะห่างประมาณสิบกว่าวัน มันจะได้เจริญเติบโตต่อเนื่อง จะได้เป็นหัวดก หัวใหญ่ คลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับ วิธีพ่นก็พ่น เราก็พ่นทางใบนะครับ เอาละออง แกว่ง หัวฉีดไปมา คลิปนี้ให้ชมแค่นี้นะครับคลิปหน้าจะลงให้ชมใหม่ สวัสดีครับชมวิวสวยๆ